เล่นเก่งก็ไม่รู้ให้ลูกก็จะได้เคย
อืมเดี๋ยวก็อาบน้ำไง เนาะพี่ตันอาบน้ำเนาะ
แมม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  แมมแมมแมม ปากมาเล่มเล่มแมมแมมแมม
วายพี่มา
เอาผ้าอ้อมร้องหัวเลยมันจะย้อยใส่เพราะไอ้นั่นเหมาะ
เออ
มันจะย้อย
คุยกันเดี๋ยวคุยกัน ดูดปากแยะ เล่นปากเรื่อยเลยปากข้างบนยิ่งจะเจอเจออยู่
โอ้ โอ้
มันช้อนที่หนูซื้อให้มาเล็กๆก็ไม่ใช้แม่
หิว ไม่ชอบ ไหลหมด แล้วเขาอยู่เฉยเมื่อไหร่เนี่ย
สู้ขนาดกินยังสู้กล้องเลย <laughs> ยังห่วงถ่ายรูปอยู่เลยอะ ขนาดกินอะ
อยากกินข้าวหนู กินแม่มันไปเลย <laughs> ไอ้มดบา กินแม่มันไปเลย ขบมันไปเลย หิวเลยเคยได้กินแล้ว กี่โมงเลยโอ้โหสองโมงกว่า
อืมเจ็ดโมงเองแม่ก็เวอร์
ดูนะดูที่นะ
เจ็ดโมง
แปดจะแปดโมง
เจ็ดโมงครึ่งแม่ก็ดูนาฬิกา ชูกล้องไว้ <laughs> กินก็ยังชูกล้อง โอ้ตัวจะจะวับจะวับเลยเหรอ จะวับเลยเหรอ รุ่นนี้ไม่มีการใช้ช้อนเล็กอะ ผ้ากันเปื้อนก็ไม่ต้องเลอะเราอาบน้ำทีเดียวใช่เปล่า ฮะ เลอะเราอาบน้ำทีเดียว แม่จะอะไร
ยกหัวขึ้น ไหลใส่ ไอ้นั่นหมอน ไม่ใช่ให้ลุกดูดิ จะให้กินข้าวลูกก็ให้กินข้าวเดี๋ยวก็ลุกลูกเดี๋ยวก็ลุกให้กินข้าว กินข้าวกินข้าวก่อน
แม่เห็นกล้องแล้วหยุดร้องเลย วาย เพิ่งจะชมเองเพิ่งจะชมเอง โอ้ยคุณนาย
อย่าร้องดิ
ไว้เล่นแล้วเอา
อย่าพูดดิ
ปูดปูดเนี่ย
อย่าพูดพูดดิ
ดูทำจมูกบานอย่างเงี้ย ทำจมูกบานอีกแล้วเหรอฮะหนูทำจมูกบานอีกแล้วเหรอไปแล้วไปแล้วไปแล้วกล้องหนีแล้วกล้องหนีแล้วอยู่เฉยกล้องแล้ว
ข้างนี้ข้างนี้
เออกล้องมาแล้วกล้องมาแล้วกล้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุยคุยเออเออกล้องมาแล้วคุย
คุย คุยคุย
ว้ายหนีแล้ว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 ไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วคุยแล้วคุยแล้วคุยกันเร็ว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 คุยกันเร็ว
คุย
เร็วไปคุยกันดิ
คุย คุย คุย
ไปดีกว่าไม่คุยกัน
อืม
ตากิน ไม่ต้องคุย
กินดีๆดิ มันก็จะไหลปากมันดิ
เออ เออ ก็กินไปติดถีบกันจังเลยเว้ย
กินข้าว